หรือคำที่สาวกภาสิทธิ์ขึ้นเนี่ยพระองค์บอกเลยอย่าฟังด้วยดีนะอย่าเงี่ยหูฟังนะอย่าตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงนะอย่าไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนนะ แต่สุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน และถ้าไม่ทำอย่างนี้คำของศาสดาจะค่อยๆอันตรธานหายไปจากโลก เพราะจะไม่มีใครทรงจำคำของศาสดา คำแต่งใหม่คนจะไปสนใจกัน พระองค์พยากรณ์ไว้ว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตจักมีภิกขุไม่สนใจคำตถาคต แต่จะไปสนใจคำของสาวกและคำที่แต่งขึ้นใหม่ จึงเป็นเหตุให้คำของพระองค์ค่อยๆเลือนหายไปจากโลก พระองค์เปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์ทัสสารหะชื่ออานากะนั้นมีอยู่กลองอานากาศนี้เมื่อมีแผลแตกหรือลิกษัตริย์ทัสสารหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลอง ทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้นฉันใดก็ฉันนั้นความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้นที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาจักมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนั้นในวันนี้ เราจะเห็นว่าศาสนาพุทธมีความหลากหลายมาก มีพิธีกรรมที่หลากหลาย มีการสอนที่หลากหลายมีการสอนที่ไม่เหมือนกันขัดแย้งกันบ้าง มีหลายสายหลายสำนัก และเราเองก็ไม่ทราบว่าจะเอาอะไรมาตัดสิน ว่าของใครถูก ของใครไม่ถูก พระองค์วางหลักมหาประเทศสี่เอาไว้ ด้วยเพราะเหตุว่าพระองค์นั้นพูดแล้วต้องไม่ขัดกัน ด้วยคำพูดของพระองค์เนี่ยสามารถตรวจสอบความถูกต้องในตัวของคำพูดเองได้ ดังนั้นใครพูดอย่างไรก็ตามใครสอนอย่างไรก็ตามพระองค์ให้เอากลับมาตรวจสอบกับคำของพระองค์ ดังนั้นใครจะพูดอย่างไรก็ตามแล้วอ้างว่าเป็นคำพระพุทธเจ้า พระศาสดาบอกว่าอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้าน กำหนด ให้ดีนะว่าเขาพูดอะไร แล้วเอามาตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยของตถาคตซะก่อน ถ้าเข้ากันได้ลงกันได้ก็แสดงว่าภิกขุรูปนั้นเนี่ยทรงจำมาถูก ไม่ใช่ปรุงแต่งใหม่นะจำมานะ แต่ถ้าเข้ากันไม่ได้ลงกันไม่ได้แสดงว่าภิกขุรูปนั้นเนี่ยทรงจำมาผิดให้ละทิ้งคำพูดเหล่านั้นไปเสีย นี่เราได้หลักแล้ว ดังนั้นเราก็เลยหาว่าเอ๊ะแล้วคำพูดพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะในโลกนี้ ในประเทศไทยหลักฐานที่มีคำพระศาสดามากที่สุดคือสิ่งที่เรียกว่าพระไตรปิฎก แต่พระไตรปิฎกนั้นไม่ได้มีคำของพระพุทธเจ้าเพียงอย่างเดียว มีความเห็นที่แต่งใหม่เข้าไปด้วย ที่ยุคนี้ถูกเรียกว่าอรรถกถาหรือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า commentary ความเห็นที่เพิ่มเติมเข้าไป ดังนั้นในพระไตรปิฎกเขาจึงแบ่งสองส่วนว่าเป็นพระสูตรและเป็นอรรถกถา หรือคำของพระองค์คือสาวกภาสิตาคำที่สาวกภาสิตขึ้นปรุงแต่งขึ้นใหม่ ดังนั้น ทีมงานของเราที่มีประมาณ หกเจ็ดร้อย คนที่ช่วยกันทำพุทธวจนปิฎกนี้ ได้ลองตรวจสอบดูเนี่ย ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐจะมีคำอยู่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้า ล้านตัวอักษรเศษ แต่จะมีพุทธวจนะแค่ประมาณ สิบ กว่าล้านตัวอักษร ตกแล้วประมาณ เจ็ดสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในพระไตรปิฎกจะมีคำแต่งใหม่ความเห็นใหม่ๆอยู่ประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และจะมีคำของตถาคตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเราไม่แยกแยะข้อมูลปุ๊บเวลาเราหยิบพระไตรปิฎกมาอ่านเราจะไปเจอคำแต่งใหม่สักเกือบทั้งหมดเลย ดังนั้น เราจึงพยายามที่จะดึงเฉพาะคำของศาสดาในส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เอามารวบรวมไว้เป็นเล่มให้เรียบร้อยพร้อมทั้งภาษาบาลีและภาษาไทย เพื่อให้คนที่มีความต้องการอยากจะฟังอยากจะศึกษาคำของศาสดาเพียงอย่างเดียวนั้น ได้มีหนังสือสักเล่มหนึ่งสักกลุ่มหนึ่งที่อ่านแล้วเจอแต่คำพระพุทธเจ้าไม่เจอคำแต่งใหม่ ทีมงานจะช่วยสกรีนให้ คำที่ชัดเจนก็จะแยกออกไปคำที่ยังคลุมเครือสงสัยจะดึงกลับเข้ามาให้หมด นะไม่ทิ้ง ดังนั้นใน หนังสือนี้จะมีทั้งหมดจริงๆแล้วสามสิบสามเล่ม เล่มขนาดนี้สามสิบสามเล่มเราเพิ่งทำเสร็จเล่มเดียว แล้วก็ทำเป็นภาษา อังกฤษ และโรมันสคริปต์โรมันสคริปต์เป็นภาษาอังกฤษแบบคาราโอเกะ คือถ้าพระพุทธเจ้าพูดว่า ปานาติปาตาเวรมณีฝรั่งก็ต้องอ่านได้ว่าปานาติปาตาเวรมณีอย่างนี้ ภาษาอังกฤษแบบนี้เรียกว่าโรมันสคริปต์ ดังนั้นหน้าหนึ่งจะเป็นโรมันสคริปต์หน้าหนึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษ ตัวนี้ก็ใช้ข้อมูลหลักฐานจาก Pali Text Society นะแล้วก็การแปลจากทางของ Wisdom Press ที่อเมริกา โดยหลักฐานทั้งหมดเป็นของเก่าทั้งหมด ดังนั้นหลักฐานทุกอย่างไม่ต้องไปสร้างใหม่ของเก่ามีอยู่แล้วเพียงแต่เราจัดระเบียบข้อมูลแล้วดึงเอาข้อมูลที่เป็นพุทธวจนะออกมา จัดระเบียบให้เรียบร้อยแค่นั้นเองดังนั้นพุทธวจนะปิฎกก็เท่ากับพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐและฉบับหลวงนั่นเองเหมือนกัน แต่เอามาในเฉพาะส่วนที่เป็นคำของตถาคตเท่านั้น และ เราก็ดึง จากเล่มนี้ ลงมาสู่เล่มเล็ก เพื่อจัดระเบียบเป็นหมวดหมู่ธรรม เช่นพวกเราสนใจอยากจะสิ้นกรรมพ้นกรรมดับกรรมแก้กรรม เรารวมไว้ให้หนึ่งเรื่องแก้กรรมจะแก้ยังไง เราวิ่งแก้กรรมกันผิดวิธีไปสะเดาะเคราะห์บนบานศาลกล่าวบวงสรวงบังสกุลเป็นตาย พระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่ ไม่สามารถพ้นจากกรรมได้ วิธีแก้กรรมวิธีเดียวคือพระองค์ตรัสว่า อริยอัตถังคิกมัคนี้นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา อริยะคือประเสริฐอัตถังคือแปดคิกมัคคือหนทางหนทางแปดทางอันประเสริฐนี้นั่นเองคือกรรมกรรมนิโรธคือดับคามินีปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมตรงๆดังนั้นการดับกรรมดับได้พ้นกรรมพ้นได้ด้วยมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดนั้นสองข้อแรกเป็นส่วนของปัญญาสามข้อกลางเป็นศีลสามข้อท้ายเป็นสมาธิ นั่นคือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง หรือพระองค์ย่อเหลือสองคือสมถะกับวิปัสสนา พระองค์ย่อเหลือหนึ่งคืออานาปานสติ ด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเพียงเท่านี้ มรรคมีองค์แปดครบแก้กรรมได้แล้ว พ้นจากกรรมได้แล้ว และจัดว่าเป็นผู้มีสมถวิปัสสนาเคียงคู่กันไปเข้าคู่กันได้อย่างแน่นแฟ้น และเป็นเหตุให้กรรมของเราทั้งหมดสิ้นไปได้ และยังเป็นเหตุที่พระองค์บอกว่าความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น อยากสร้างกุศลใช่ไหมสร้างง่ายๆด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก ขณะรู้ลมเนี่ยใจเราจะเกาะอยู่กับลมหายใจ เรียกว่าจิตมีอารมณ์อันเดียว ละการเพ่งอนาศัยอารมณ์ต่างๆเสีย อาศัยการเพ่ง โดยมีอารมณ์อันเดียว คือลมหายใจ ซึ่งพระองค์ตรัสว่าลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ใครมารู้ลมหายใจชื่อว่าเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ พระองค์บอกภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ แค่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกรู้แค่นี้ไม่ไปรู้อย่างอื่นไม่คิดไม่นึกอดีตอนาคตอะไร แค่นี้ พระองค์บอกว่าเรากำลังเพียรเผากิเลสแล้ว เรามีสติมีสัมปชัญญะแล้ว และการทำเพียงแค่นี้ พระองค์ให้ทำเวลาก่อนจะตาย ก่อนตายเธอทำแค่นี้ การเจริญอานาปานสติแบบนี้ชื่อว่าสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ เมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้วพระองค์ตรัสว่าโพชฌงค์เจ็ดจะบริบูรณ์คือองค์ตรัสรู้ธรรม เมื่อโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์แล้วพระองค์ตรัสว่าวิชาและวิมุตติจะบริบูรณ์ การรู้ลมหายใจนั้นพระองค์ยังเรียกอีกอย่างว่าเป็นกายคตาสติการเอาจิตอยู่กับกายเพราะลมนั้นเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ดังนั้นการรู้ลมหายใจจึงเรียกว่าเป็นกายคตาสติด้วย และพระองค์ตรัสว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมอมตะคือความไม่ตาย ถ้าก่อนตายเราไม่ลืมลมหายใจเอาจิตอยู่กับลมหายใจ เราต้องได้อมตะ นี่ และช่วงก่อนตายเนี่ย คนจะมีอินทรีย์แก่กล้า จะบรรลุธรรมได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ เหมือนเป็นเคล็ดลับเลยว่าง่ายมากนะเราจะบรรลุธรรมได้ง่ายมากถ้าช่วงก่อนตายเราได้ฟังคำของตถาคตหรือได้ใคร่ครวญธรรมของตถาคต อืม เพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสว่าก่อนตายเนี่ยพระองค์ตรัสว่า ให้เธอทั้งหลายเนี่ยจงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละนี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย